อีกแล้ว หนูควรนั่น หนูควรจะทำบุญอะไรให้ร่ำรวยขึ้นคะ ปิ่นสามสาม จะรวยไหมก็บอกไม่รวย แต่ว่าไม่ไม่ได้ยากจนข้นแค้นก็ยังพอมีพอกิน ปิ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นผู้ที่ คัดสรรมาแล้ว ผู้ที่ถูกเลือก ฉะนั้นก็จะไม่ได้แบบว่า เกิดมาเพื่อจะมาร่ำรวยอะไรเงี้ย คือต้องเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรม แล้วก็เข้าวัดเข้าวา แล้วก็ เข้าไปถึงจิตเดิมแท้ เข้าไปถึงความบริสุทธิ์ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์เนี่ยแนะนำคำสั่งสอนให้โดยการปฏิบัติธรรม แล้วจะเป็นลักษณะของพวก adventure จะมีพลังงานวิเศษ พลังงานพิเศษเพื่อ ทำงานเกี่ยวกับด้านพุทธศาสนาเนี่ย ปฏิบัติไปเรื่อยๆ สงสัยอะไรแล้วก็ค่อยๆถามมาก็ได้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ว่า ต้องเน้นเรื่องการปฏิบัติแนวสติปัฏฐานสี่ คือดูจิตดูใจเงี้ย รู้หนอ โกรธหนอ เกลียดหนอ พองหนอ ยุบหนอ ให้ดูจิตนะคะ คนชื่อปิ่น เพราะว่าต้องฐานกายแน่นๆ เพราะว่าพวกที่ adventure หรือว่าพวกที่ถูกเลือกเนี่ย เขาจะมีเรื่องของการปฏิบัติธรรมแป๊บเดียวก็เข้าสู่สภาวะเบาเงี้ย แต่ฐานกายไม่แน่นก็จะก็จะมีเรื่องอุปสรรคของพวกที่จิตลอยจิตฟุ้งเงี้ย แล้วก็ เรื่องการแทรกของพลังงานไม่ดีเงี้ย เป็นเรื่องของจิตละเอียดเนี่ย จะโดนแทรกเยอะ ก็ให้รีบกลับมาที่ฐานกาย ฝึกฐานกายให้แน่นๆ อย่าไปเน้นเรื่องเข้าสมาธิให้ได้เร็วให้ได้ไวหรือว่าให้ได้ความละเอียดเนี่ย ให้เน้นที่พื้นฐานเบสิกให้แน่นๆนะคะ ฐานกาย ฐานจิต ให้เข้าสภาวะได้แบบดีดนิ้วเลย เข้าสู่ความเบาก็ดีดนิ้ว เข้าสู่ฐานกายแบบได้ดีดนิ้วเนี่ย เข้าได้เป็นวสีนะคะ ให้เน้นอย่างนี้นะปิ่น ฝึกให้เป็นวสี อืม ทะเลาะมั่งไม่ทะเลาะมั่ง ดีกันตลอด อะไรก็ไม่รู้ อยากถามอะไรแล้ว วิธีแก้ไข <laughs> ดีแต่ปาก <laughs> ไม่อยากจะพูด ยา คนชื่อ เอาคนที่พูด เอาที่ถามรู้เรื่องอ่ะ อ่านไม่ออก งง คำถามไหนเนี่ย แฟนอาร์ตจะติดต่อกลับมาคืนดีกันในช่วงไหนคะ มีโอกาสกลับมาคืนดีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม นะขยะแขยงนะ วิธีแก้ไขให้ของดีคืนมาอีกรอบได้ไหมคะ หนูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็ให้ปฏิบัติธรรมเข้าสู่ฐานกายค่ะ เพราะว่าจิตโดนดึงไปเงี้ย กลับมาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังไม่เต็มที่ ก็ต้องฝึกดึงกลับมาเองอะ เพราะว่า เรื่องสติเนี่ยมันน้อย สติไม่เต็มฐานนะ ต้องฝึกพลังสติเพิ่ม จิตมันลอย มีความฟุ้งเยอะ ตาลทะเลาะกับแฟนชื่อโอปอ ไปเข้าไปเขาจะมาขอโทษขอคืนดีไหม ขอคืนดีค่ะ มีโอกาสกลับมาคืนดีนะคะ มายี่สิบสองความรักโสดเมื่อไหร่จะมีคู่เข้ามาคะ ลักษณะยังไง มายี่สิบสองมีความรักโสดอยู่นะคะ เพราะนั้นหาสาธุส่งบุญให้พลังงานบุญเด่นในช่วงเดือนที่ อ๋อ ภายในปีนี้ยังไม่ใช่ ยังไม่เด่นเรื่องความรักนะคะ ความรักยังฉาบฉวยอยู่นะคะ ภายในปีนี้ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกเก้า นะคะ จะมีลุ้นนะคะ หกเก้า ในช่วงปลายปี หกเก้า นะคะ ความรักดีๆ รออีก หกเก้า ปลายปีนะคะ ดาอีกกี่วัน โอ้ ไม่ต้องรอนับเป็นวันนะ นับเป็นปี กลับมาแบบไหนล่ะ ก็จะกลับมาคบกันใหม่เหรอ หรือว่ากลับมาอยู่ด้วยกัน โอ้ ปิ่นสามสิบสามเจ้ากรรมนายเวรเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพญานาคเยอะมากเลย คือ ในชาติที่เราเป็นครุฑเนี่ย มีการทำสงครามกัน แล้วก็การกินกันเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่เป็นพวกพญานาค ฉะนั้นถามว่ายังเยอะอยู่ไหม โหเยอะ คือเหมือนกับว่าเราต้องปฏิบัติให้เสร็จกรรมเหลือเท่าเศษดินที่ปลายเล็บ ฉะนั้นวิบากกรรมเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยของคุณเนี่ยถือว่าเยอะมาก เออ ไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรเงี้ยพวกเนี้ย ปล่อยนกปล่อยปลา แล้วก็ ขอขมากรรมส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นพวกพญานาคอะเน้นให้เยอะๆ คนชื่อปิ่นนะ ออสสามสิบสองเนื้อคู่จะมาตอนไหนครับ เขามีลักษณะอย่างไร เนื้อคู่เลยนะออสออสจะมีบุญได้มีเนื้อคู่เขาไหมเนี่ย มีแต่เจ้ากรรมนายเวรนะออส มีมาก็ มีมาให้เราทุกข์อะ เสร็จแล้วก็ เออ คือ ติดวิบากกรรมเรื่องความรักนะออสก็เหมือนกับว่า สิ่งที่เศร้าสร้อยเหงาหงอยเงี้ย มันก็ยังต้องเศร้าสร้อยเหงาหงอยไปอีก เออ ปีแล้วปีเล่า คือได้เจอ ได้เจอก็ เออ เรื่องความรักอะไม่เด่น เพราะว่าติดวิบากกรรม เพราะว่าคู่กรรมเนี่ย เขาไปปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ เป็น แต่ว่าของออสเนี่ยเป็นสาย เป็นสายยักษ์นะ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นยักษ์ ก็คือเหมือนกับว่ามาขวางเรื่องความรักของเราไม่ให้ได้สมหวัง ฉะนั้นเวลาเราไปเจอผู้หญิงหรือว่าคนที่เราชอบเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรของเราอ่ะ เขาจะมาขวางแล้วก็ทำให้เราบางทีมีอารมณ์แบบไม่ปกติฉุนเฉียวอาละวาดเงี้ย คือใช้ความรุนแรงเงี้ย ก็เป็นเรื่องของพวกสายยักษ์เนี่ย เขาจะมีลักษณะความรักที่ เออ แบบเนี้ยรุนแรง แล้วทำให้เราเนี่ยคบกับใครก็ไม่ได้ คบกับใครก็ไม่ยืดเงี้ย เพราะว่าเราไม่ เรามี <laughs> เรามีอารมณ์แบบเนี้ย แล้วก็พอเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสายยักษ์ เออ พูดกันไม่รู้เรื่องหรอกสายเนี้ย ก็ต้องรับชะตากรรมอ่ะ จะทำยังไงดีอ่ะ คุยกันยาก เขาไม่ เขาไม่ยอมไง ก็ ขอขมากรรมถอดถอนไปเรื่อยๆ โอ้ย เหมือนประเภท ประเภทพวกหนีมาเกิดอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่อง เรื่องวิบากกรรมตัวเนี้ย มาเพื่อปฏิบัติธรรม ถ้าเกิดมาแล้วก็มาเหมือนกับ ต้องการมีคู่หรืออะไรเงี้ย มันก็จะโดนเรื่องขวาง ยิ่งถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม หรือว่า เออ มาเกิดแล้วชาตินี้ไม่ได้ปฏิบัติธรรม หรือว่าไม่ได้ ทำบุญสร้างทานบารมีอะไรเลยเงี้ย ชีวิตเราก็เหมือนกับว่าจะโดนเขาเนี่ย ดึงตัวกลับ ถ้าไม่ทำดีก็คือจะต้องตายว่างั้นเถอะ พวกที่หนีมาเกิดอย่างเงี้ย อันเนี้ยเพิ่งจะเคยเห็น ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นพวกพญานาคหนีมาเกิด แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องของสายยักษ์ สายยักษ์ที่หนีมาเกิด ก็เออเว้ย ก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเนี่ยออสเนี่ย ยังไม่หมดวาวาระไขก็คือหนีมาเกิด คือยักษ์เขาจะมีเรื่องของ ยักษ์บริวารเนี่ยคือการขอเจ้านายเนี่ยลงมาเกิด คือยังไม่หมดวาระหมดไม่ไม่ยังไม่สิ้นกรรมของอัตภาพเนี่ยแต่ว่าขอผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย ขอผู้ยิ่งใหญ่ทางสายยักษ์ก็ใครอะปู่เวทเนี่ยเพื่อลงมาเกิด แล้วไม่ได้ทำความดีจะโดนเอาตัวกลับ แล้วยักษ์ที่เหมือนกับว่าสาย สายเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะของ การที่จะมีญาณรู้มองเห็นผีพวกที่หนีมาเกิดเนี่ยนะจะจิตสัมผัสเรื่องพลังงานพลังวิญญาณ แล้วก็ การ คือพวกนี้จะไม่โดนของหรอกเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเป็นเทวดาเป็นยักษ์ใช่ป่ะเสวยสุขแต่ตอนกลางคืนเนี่ยต้องไปแบบ เหมือนนายนิรยาบาลอะไปลงทัณฑ์น่ะกระชากลากไส้อะไรเงี้ย แล้วก็มีการเฆี่ยนตีกอกน้ำ อะไรกอกน้ำกรด แล้วก็มีการแทงหอกอะไรเงี้ยเป็นพวกนายนิรยาบาลในนรกเนี่ย คือยังไม่หมด ยังไม่หมดวาระกรรมแต่หนีมาเกิดเงี้ย เพื่อมาทำความดีเพื่อมาทำหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็ต้องปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ได้เองนะ แต่เรื่องที่ว่าจะมีความสุขในเรื่องความรักเนี่ย ยังไม่ใช่ ใครอีก คือปิ่นต้องบอกว่าให้ปฏิบัติ จนฐานบารมีเต็มก่อนนะคะก็คือ ถ้าอยากช่วยงานเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องทำตัวเองให้เป็นฐานบารมี รับพลังงานบุญหรือว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่จะนำพาก่อนนะคะ คือศีลเนี่ยต้องให้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยทานก็ให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรื่องภาวนาเนี่ยก็ให้ได้ถึง เบื้องต้นให้ได้ฌานสี่ก่อน เสร็จแล้วก็ต้องปฏิบัติให้ได้ถึงสมาบัติแปด อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการเข้าไปทำงานในเรื่องของจิตวิญญาณตอนกลางคืนก็จะมีครูบาอาจารย์เนี่ยมาสอนสมาธิให้ในขณะนอนแล้ว ก็อย่าไปดื้อถึงเวลาก็ ถ้าท่านส่งงานมาก็ทำทำไป บารมีเต็มเร็ว แต่ว่า ถ้าเป็นสายพวกพญามารพ่อมด แม่มดมาเงี้ยมาสอนวิชาหรือว่ามาบอกให้เราขายจิตวิญญาณเงี้ยก็อย่าไปรับ เอาสายพุทธะดีกว่าปลอดภัยที่สุด จะรู้ได้ไงว่าเป็นพญามาร กลัวว่าจะเป็นแบบพญามารแปลงกายมาเป็นเทวดามาหลอก ก็จะต้องบอกว่าพวกที่ พวกที่มีหน้าที่พวกเนี้ยมัน มันรู้อยู่ มัน มัน มันรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าคือไอ้ความโลภความโกรธความหลง หรือว่าคนที่เล่นของอยู่แล้วเนี่ย ถ้ายังไม่เลิกอ่ะ ก็จะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย ถ้าบอกแล้วก็ยังไม่เลิกทำความชั่วเล่นของอยู่อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะทิ้งอะไรเงี้ยนะ ส่วนคนที่ไม่ได้เล่นของอ่ะ ปฏิบัติเพื่อพระนิพพานอ่ะ ก็จะมีเส้นเส้นเดียวเนี่ยที่ให้ไป แต่ว่าการปฏิบัติธรรมรู้แล้วก็ละแค่นั้นเอง อย่าไปยึดอย่าไปติด ตอนแรกอ่ะอาจจะติดเรื่องฤทธิ์เรื่องอะไรเงี้ย มันก็เป็นเหมือนกับทางผ่านเงี้ย เหมือนกับเราได้ ได้ทีวีเครื่องใหม่จอใหญ่เงี้ย เราก็อยากจะดูอยากจะแบบชื่นชมกับมันนานๆเงี้ย แต่ว่าหลังจากนั้นคือมันก็เหมือน มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนทั่วๆไป ดูดูไปแล้วมันก็เบื่อ ก็ไอตอนแรกๆก็เห่อ หลังๆก็ไม่เห่อเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของ เรื่องของสภาวะที่มันปล่อยวางได้ มันก็เป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆ พอเราเข้าถึงแล้วมันก็ไม่ติดไม่ยึด พอเราอยู่กับมันบ่อยๆเงี้ย มันก็ปล่อยวางเอง เหมือนสมาธิอะ ฝึกไปแรกๆก็ฐานกาย พอฐานกายมันเต็มมันก็ปล่อยเอง มันก็เข้าสู่สภาวะที่เบาขึ้น เข้าสู่ฐานเวทนา ฝึกไปเรื่อยๆ ฐานมันเต็ม มันก็ปล่อยของมันเอง โดยที่เราไม่ได้ทำอะไร ก็แค่แบบดูจิตดูใจ อยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หรือว่ากำหนดพองหนอยุบหนออะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของกระบวนการการปฏิบัติธรรม ก็ลองเข้าไปศึกษาในคลิปของพระอาจารย์มหาวรพจน์กิติวโรเยอะๆ แล้วก็ปฏิบัติธรรมตามท่าน แล้วก็จะมีคลิปธรรมนิทา แล้วก็ขอขมากรรมนะคะ ทำบ่อยๆ ก็จะได้รับรู้ถึงพลังงาน แล้วก็เข้าถึงจิตเดิมแท้ อืม ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ โมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วก็พยายามลดละความชั่วเข้าสู่กระแสของพระนิพพาน โมทนาสาธุให้กับทุกท่านนะคะ